ให้ไปนะทีนี้ กกอไก่ ขอคอควายคอคอขวดคอคอควาย คอคอคือ คอคอละคัง งองอหมูจอจอช้างชอชอชิง ชอชอช้างซอซอโซ่ ชอชอเสือ ยอยอเย ดอดอสนา ตอตอปะตัก ทอทอทาง ทอทอปะโท ทอทอปะเท้า ทอทอเท ตอตอเต ตอตอเตาทอทอทุก ทอทอทหาร ทอทอทุง นอนอโน ปอปอแม่ไม้ปอปอปลา พอพอพึ่ง วอวอฟ้า พอพอข้าวฟอฟอฟาง พอพอสะเพา พอมอม้า ยอยอยักษ์ลอลอเรือลอลอลิง วอวอแว สอสลัสสา สอสลัสี สอสอเสือ หอหอเห็ดลอลอจุฬาอออ่าง ออา ฮอฮอลกคู่
อ่ะปรบมือให้อัมพลหน่อยลูกเก่งไหมเก่งไหมอ่ะเก่งมากเลยนะคะ อ่ะมาดารินมา
จะค่ะ
อัมพลอัมพลไปนั่งงนลูกอ่ะดารินมา
อุ้ย
พร้อมนะคะ เพื่อนเพื่อนเงียบด้วยลูกเพื่อนเพื่อนต้องให้เกียรติเพื่อนด้วยนะคะต้องให้เกียรติเพื่อนด้วยเป็นผู้ฟังที่ดีลูกนะคะอ่ะ sit down sit down please stop your mouth stop your mouth อ่ะดารินพร้อมไหมคะลูก พร้อมค่ะ เดี๋ยวพูดสิคะพร้อมค่ะ
พอค่ะ
อ่ะ
กอไก่ อะไรวะ
อุ้ย
พอสาระ
อย่าหัวเราะเพื่อนเดี๋ยวก่อนเงียบคนหนึ่งเงียบอ้าวเอาใหม่ดารินเอาใหม่ลูกหนึ่งสองสาม
กกอไก่คอคอขวดคอ
ขอไข่ก่อนสิลูก
คอไก่
ขอ
ขอ
ขอไข่
คอคอไข่ คอขวด คอ
คอควาย
คอควาย คอ
คอคน
คอ ไม่ตอบ
ฮะ
ไม่
งองู งองู ไหนหนูทำนิ้วงอสิลูกทำนิ้วงอสิอ่ะอันนี้งองออย่างเงี้ยเดี๋ยวพูดคำว่างอสิคะ งองู ไหนพูดสิลูก
ไป
งองูอ่ะจอ
ไม่
จอจาน
ยามสลักอะไร ยามสลักอะไร
ชอชิงชอชิงชอชอช้าง อ่ะเดี๋ยวต้องไปฝึกอีกเยอะเลยนะคะดารินมีใบอย่างนี้ที่บ้านไหม
มากกว่า
อ่ะมีนะหนูต้องไปหัดท่องนะคะค่ะไม่ยักหน้าลูก
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะคุณครู
หนูแบบว่าไม่มีใครเล่นยาว
เก่งมากค่ะเอาประมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะเพื่อนๆตบมือให้ดารินหน่อยลูก
นั่นแหละ
อ่าเหลือใครบ้างคะ เหลือใครลูก บอกสิ เหลือไก่ทอง เหลือใครอีกคะ
เด็ก
เหลือณเดชน์เหลือใครอีกคะเหลือเจนะคะกี่คนที่เหลืออยู่เนี่ย
สาม
สามคนคนไหนหล่อสุด คนไหนหล่อสุด หรือสวยมีจะสวย คนไหนสวยสุดณเดชน์เหรอ อ่ะบอกให้คุณแม่มารับเร็วๆหน่อยค่ะ ไม่บอก
ไม่บอกเอง
โอเคโอเคงั้นแค่นี้แหละ